มากๆนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลจะแช่ลูกเกดนะคะ อันนี้เป็นลูกเกดสีทองนะคะนะเขานิ่มก็จริงแต่ว่าเราต้องแช่น้ำก่อนใช้นะคะนะเปิ้ลเอาใส่ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นน้ำเดือดค่ะ เปิ้ลจะแช่ประมาณ 20 นาที จากนั้นจะสะเด็ดน้ำแล้วซับให้แห้งค่ะ ในส่วนของนมผงกับแป้งนะคะ เปิ้ลใส่นมผงลงไปในแป้งนะคะแล้วผสมให้เข้ากันให้กระจายตัวดีนะคะ เพื่อป้องกันนมผงจับกันเป็นก้อนตอนที่เรานวดแป้งนะคะนะใครไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate นะคะ หรือจะตัดออกเลยก็ได้นะคะ ความนุ่มลดลงเล็กน้อยค่ะ ขั้นแรกนะคะต้องใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้ไข่ไก่เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เกลือน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเปิ้ลจะใส่ยีสต์นะคะ ยีสต์เปิ้ลเก็บแบบนี้นะคะ มัดหนังยางธรรมดาอยู่ในตู้เย็นนะคะ นะไม่ได้เก็บพิเศษอะไรแค่เปิด เล็กๆพอนะคะ เท่านั้นเอง เปิ้ลตวงมา1ช้อนชานะคะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ ใครที่มือใหม่หรือใครที่ยีสต์นานๆใช้ทีเก่าเก็บ test ยีสต์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ เอายีสต์สักเล็กน้อยนะคะ นิดนึง test ดูก่อนว่ายีสต์ไม่ตายนะคะ แล้วค่อยเริ่มทำขนมนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังและนมผงนะคะ คนให้เข้ากันให้หมดผงแป้งนะคะนะใครจะนวดมือนวดได้ นวดเครื่องนวดได้นะคะนะจะเครื่องทำขนมปังเครื่องหมี เครื่อง stand mixer spiral นะคะ เครื่องตีมือถืออันนั้น ต้องมีเทคนิคในการนวดนะคะ เครื่องจะได้ไม่พัง แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่เนยนะคะ นะหลังจากใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนแป้งจะหายแฉะเองนะคะ แป้งจะ ความแฉะจะลดน้อยลงนะคะใครนวดเครื่องนวดจนฟิล์มเลยค่ะนะคะใครนวดมือนวดสลับฟาดนะคะก็จะฟิล์มไวขึ้นนะคะใครนวดไม้แบบเปิ้ลนะคะเปิ้ลใช้เวลาประมาณ 17-20 นาทีในการนวดนะคะใครนวดมือแป้งแฉะๆทนไม่ไหวเติมแป้งได้ไม่เกิน3ช้อนโต๊ะนะคะเติมมากกว่านี้เดี๋ยวสูตรเพี้ยนนะคะ เปิ้ลนวดจนเขาเนียนรวมกันเป็นก้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะเปิ้ลใช้เวลานวดอยู่นะ17 นาทีนะคะเมื่อยแขนอยู่นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่น้ำมันพืชนะคะเล็กน้อยที่อ่างผสมนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ลูบบางๆให้ทั่วค่ะการติดแล้วก็ลูบที่โดด้วยค่ะ นะคะโดติดมือเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะรวบให้เป็นก้อนนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งก็ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะช้าเร็วต่างกันเล็กน้อยแล้วแต่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาดีแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเอาออกมาขึ้นรูปกันเลยนะคะ ติดมือเล็กน้อยเอามือลูบน้ำมันนะคะแป้งจะได้ไม่ติดนะคะ มือลูบน้ำมันเล็กๆกันติด นะคะเปิ้ลจะชั่งแป้งนะคะแล้วแบ่งเป็น4ก้อนเปิ้ลจะแบ่งเป็น4ก้อนนะคะก้อนละ125กรัม โดยประมาณ ก้อนละ125กรัมนะคะจากนั้น ไล่ลมนะคะแล้วเปิ้ลจะคลึงกลมนะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวเล็กน้อยนะคะ เมื่อคลึงกลมหมดแล้วทั้ง4ก้อนนะคะ เปิ้ลจะคลุมผ้าพักเอาไว้นะคะเราจะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวมาขึ้นรูปกันวันนี้นะคะเปิ้ลใช้พิมพ์5 นิ้วครึ่งนะคะปากเนี่ย15 เซนนะคะ นะแล้วก็สูงประมาณ7 เซนนะคะเป็นคล้ายๆพิมพ์ butter cake นะคะเบอร์น่าจะเบอร์5เบอร์6ได้อยู่นะคะนะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยค่ะ เปิ้ลหยิบแป้งออกมาทีละก้อนนะคะ นะน้ำมันลูบมือกันติดค่ะรีดให้เป็นกลมๆหน่อยหนึ่งไล่ลมให้หมด เห็นนะเขาจะมีฟองลมแบบนี้นะคะไล่ให้หมดนะ จากนั้นกลับด้านค่ะ เพิ่งใส่ลูกเกดที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะลงไป จากนั้นนะคะบน ล่างนะคะ บีบให้ติดกัน นะคะ ด้านข้าง ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นนะคะเปิ้ลม้วนเขาเอามาแบบนี้นะคะ มาติดกัน ด้านข้าง เก็บให้ดีนะคะ แล้ววางลงไปในพิมพ์ค่ะ นะคะ กดให้แนบ วางให้กลางๆพิมพ์หน่อยนึงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ถ้าใครทำหลายไส้นะคะ ไม่ได้ใส่แต่ไส้ลูกเกดนะ ก็เอากรรไกรตัดหรือทำตำหนิด้านบนได้นะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นมาดีแล้วนะคะ เกือบจะถึงขอบพิมพ์แล้วนะคะ นี่ให้ดูว่าอีกประมาณสัก1เซนจะถึงขอบพิมพ์แบบนี้นะคะ นะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบเราจะทาหน้าด้วยไข่1ฟองนะคะ ผสมนมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันดีและทาบางๆค่ะ ทาบางๆด้านบนนะคะ เมื่อทาไข่ด้านบนเสร็จหมดแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยเปิ้ลจะทาหน้าด้านบนด้วยนะคะ ด้วยเนยละลายค่ะ ทันทีนะคะ ให้เงาสวย ตึงเงามากนะคะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเรารอให้เขา เซตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ สัก 2-3 นาทีนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ก้นแฉะนะคะ จากนั้นพักไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะอ๋ออย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ